เงาในกระจกหลัง คุณผู้ฟังครับ บางครั้งของมือสองมันอาจไม่ได้มีแค่ร่องรอยของเจ้าของเก่าเท่านั้น แต่มันอาจมีบางสิ่งบางอย่างที่เราไม่ควรรับต่อจากใครเลยก็ได้ ผมชื่อเจมส์ครับ อายุ 30 ต้นๆ ทำงานบริษัทเอกชนอยู่แถวนนทบุรี เมื่อประมาณปีที่แล้ว ผมตัดสินใจจะซื้อรถคันแรกของตัวเอง ไม่ได้มีงบเยอะมาก เลยเลือกดูรถมือสองจากเต็นท์ในพื้นที่ใกล้ๆ จนวันหนึ่ง ผมไปเจอรถคันหนึ่งที่เต็นท์เก่าแถวบางใหญ่ครับ มันเป็นรถเก๋งสีดำ ยี่ห้อญี่ปุ่น รุ่นยอดนิยมของคนทำงานทั่วไป ดูภายนอกก็สวยดี เครื่องยนต์เงียบ ช่วงล่างแน่น เจ้าของเต็นท์บอกว่า คันนี้ขายต่อจากลูกค้าประจำ ใช้ดีมาก ไม่เคยชนหนัก ราคาไม่สูงเกินไป ผมเลยตัดสินใจจองทันที วันนั้นฝนตกปรอยๆ ฟ้าเหมือนจะมืดเร็วกว่าปกติ ผมจำได้ดี ตอนที่เซ็นเอกสารเสร็จ เจ้าของเต็นท์พูดกับผมว่า ขับดีๆ นะน้อง รถคันนี้เขาอยู่กับเจ้าของเก่ามานานมาก ผูกพันกันน่าดู ตอนนั้นผมไม่ได้คิดอะไร แค่ยิ้มรับแล้วก็ขับกลับบ้าน แต่ตั้งแต่คืนแรก ทุกอย่างมันก็เริ่มขึ้นครับ คืนนั้นผมขับรถออกไปเติมน้ำมัน บนถนนมีฝนตกเบาๆ กระจกมีละอองน้ำเต็มไปหมด ตอนผมมองกระจกหลังอยู่ดีๆ ผมก็เห็นเหมือนเงาของคนนั่งอยู่เบาะหลังฝั่งขวา มันแค่แวบเดียว ผมยังคิดว่าคงตาฝาด แต่พอกลับถึงบ้าน ผมปิดไฟรถลง เสียงติ๊กติ๊กติ๊ก เหมือนมีคนเคาะเบาๆ ที่กระจกหลัง มันก็ดังขึ้นมาเอง ผมเดินอ้อมไปดู ไม่มีใคร แต่ฝ้าด้านในกระจกกลับมีรอยนิ้วมือ เหมือนคนแตะไว้จากด้านใน ทั้งที่ผมเพิ่งเช็ดไว้ตอนเย็น คืนนั้นผมรู้สึกหนาวเย็นขึ้นมาทั้งตัว ทั้งที่เครื่องปรับอากาศในห้องปิดอยู่ หลังจากนั้นเหตุการณ์แปลกๆ ก็เริ่มบ่อยขึ้นครับ บางวันตอนขับไปทำงาน กระจกมองหลังจะสะท้อนเห็นหัวคนโผล่มาแวบเดียว บางครั้งได้กลิ่นน้ำอบไทยจางๆ ทั้งที่ผมไม่ได้ใส่หรือเปิดเครื่องหอมอะไรเลย มีคืนหนึ่ง ผมจอดรถไว้ใต้คอนโด ตอนเช้าลงมาจะไปทำงาน เห็นว่ามีเศษผมยาวๆ ติดอยู่ตรงช่องลมของเบาะหลัง เป็นผมจริงๆ ครับ เส้นดำขลับ ยาวมากจนพันกันเป็นก้อน ผมเริ่มกลัวแล้วครับ แต่ก็ยังพยายามหาเหตุผลทางวิทยาศาสตร์ คิดว่าอาจเป็นของคนเก่าทิ้งไว้ หรือหล่นจากใครที่ขึ้นมานั่ง แต่พอผมเอารถไปล้าง พนักงานล้างรถกลับพูดขึ้นว่า พี่รถพี่มีคนเสียข้างในหรือเปล่าครับ ผมตกใจสิ ถามว่าทำไมถึงพูดแบบนั้น เขาบอกว่าตอนเขาเปิดฝั่งเบาะหลัง เหมือนเห็นคนผู้หญิงนั่นอยู่แป๊บหนึ่งก่อนจะหายไป หลังจากนั้นผมเริ่มหลีกเลี่ยงไม่ขับรถตอนกลางคืน แต่มีอยู่คืนหนึ่งจำเป็นต้องขับไปส่งเพื่อนที่ต่างจังหวัด ขาไปทุกอย่างปกติ ขากลับมาคนเดียวประมาณตี 2ถนนโล่งมาก ผมเปิดเพลงคลอเบาๆ แล้วก็ขับเรื่อยๆ พอถึงช่วงทางโค้งแถวบางปะอิน ผมเหลือบมองกระจกหลัง เห็นผู้หญิงคนหนึ่งนั่งไขห้าอยู่เบาะหลัง เธอใส่ชุดสีขาว แต่หน้าซีกหนึ่งเหมือนถูกเผาไหม้ ผมหักพวงมาลัยเกือบหลุดถนน ใจเต้นแรงจนแทบหายใจไม่ออก แต่พอมองอีกทีไม่มีใคร ถึงตอนนั้นผมแน่ใจแล้วครับ ว่ารถคันนี้ไม่ปกติแน่ ผมเลยตัดสินใจเอารถไปให้พระที่รู้จักดูให้ ท่านเดินวนรอบรถอยู่พักหนึ่ง แล้วพูดเบาๆว่า ของมันยังไม่ไปไหน เขายังติดอยู่ในนี้ พระบอกว่าวิญญาณผู้หญิงคนหนึ่งผูกพันกับรถคันนี้มาก เธอตายอยู่ในรถตอนประสบอุบัติเหตุเมื่อหลายปีก่อน และเจ้าของเต็นท์ที่ขายให้ผม เขารู้ครับ แต่ไม่กล้าบอก ท่านให้ผมนำของไปทำบุญ ส่วนตัวรถให้ทำพิธีสะเดาะก่อนใช้ต่อ หลังจากทำพิธีทุกอย่างดูเหมือนจะสงบลงอยู่พักหนึ่ง จนกระทั่งเดือนต่อมา ผมรับงานนอกขับรถไปต่างจังหวัดอีกครั้ง ขณะขับอยู่ดีๆ เพลงในรถก็ดังขึ้นเอง ทั้งที่ปิดไว้ จอเครื่องเสียงขึ้นชื่อเพลงว่า คืนสุดท้าย ทั้งที่ในโทรศัพท์ผมไม่มีเพลงนี้เลย และเมื่อผมเงยหน้ามองกระจกหลัง เธอนั่งอยู่ตรงนั้นครับ หญิงสาวชุดขาวที่ใบหน้าครึ่งหนึ่งไหม้เกรียม เธอมองผมอยู่ในกระจก สายตานิ่งมาก เสียงผู้หญิงกระซิบแผ่วๆดังขึ้นว่า พี่อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวอีกนะ รถผมหักหลุดข้างทางทันที คุณผู้ฟังครับ เจมส์รอดจากอุบัติเหตุครั้งนั้น แต่บาดเจ็บหนัก เมื่อเจ้าหน้าที่ลากรถขึ้นจากข้างทาง พบว่าในรถมีปิ่นปักผมเก่าๆ เสียบอยู่ตรงรอยเบาะหลัง ตรงนั้นเองคือจุดที่เจ้าของเก่ารถเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อน และที่น่าขนลุกคือ ตอนเช็คประวัติจากเต็นท์รถคันนี้เคยชนไฟลุกบนถนนเส้นเดียวกัน คนขับคือผู้หญิงที่เพิ่งแต่งงานได้ไม่นาน เธอเสียชีวิตในรถในสภาพถูกไฟคลอกทั้งตัว หลังจากเรื่องนั้นเจมส์ไม่เคยขับรถคันนั้นอีกเลย เขาบอกว่าทุกครั้งที่หลับตายังเห็นเธอนั่งอยู่เบาะหลัง มองเขาผ่านกระจกด้วยรอยยิ้มที่ทั้งเศร้าและโหดร้ายในเวลาเดียวกัน
ตอนนี้รถคันนั้นไม่มีใครรู้ว่ามันถูกขายต่อให้ใครไป หรือบางทีมันอาจจะยังจอดอยู่ในเต็นท์ไหนสักแห่ง รอใครสักคนมานั่งที่เบาะคนขับอีกครั้ง
หากคุณชอบเรื่องเล่าผี เรื่องลี้ลับ ก็สามารถกดติดตามช่องขนหัวลุก ที่จะมีเรื่องเล่าผีมาให้ฟังเรื่อยๆ